ก่อนที่จะไปรับชม เพื่อนๆสามารถที่จะกดไลค์ กด Subscribe และ Donate เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานได้นะครับ ไม่กี่เดือนก่อนหน้านั้น ในกลุ่มของทหารฝึก มันสมควรโดนแล้ว มันอยากลองดีเองนี่ โอ้ย โอ้ย หลังฉัน ลั่วเชิง ฉันจะกระทืบใคร มันก็เป็นสิทธิ์ของฉัน แกไม่เกี่ยว เขาคือนายน้อยของตระกูลซ่ง เรื่องมันไม่จบง่ายๆแน่ ถ้าหากนายไปยุ่งกับเขา ลั่วเชิง ตอนนี้นายกำลังจะเข้ามายุ่งกับตระกูลซ่ง ฉันจะจัดการตระกูลแกทั้งหมด เรื่องของมึงดิ เปิดก่อนได้เปรียบพ่อกูสอนไว้ ณ โรงอาหารค่ายฝึก นี่พวกแกสองคนทำอะไรกันอยู่เนี่ย ลั่วเชิง ไปเตรียมอาหารเที่ยง นี่คือคำสั่ง อย่าให้ฉันต้องพูดเป็นครั้งที่สอง ครับท่าน มึงรอโดนกูกระทืบเลย ครูฝึกทำไมมันยังอยู่ที่นี่อีก ไล่มันออกไปสิ คุณซ่ง ผมกลัวว่าน่าจะเป็นสิ่งที่ยากเกินไป ทำไมล่ะ นี่ครูฝึกไม่เชื่อฟังคำพูดของตระกูลซ่งแล้วเหรอ ไม่ไม่ไม่ใช่อย่างนั้น แต่ว่าทางนั้นเองก็เป็นเด็กเส้นเหมือนกันน่ะ มันจะยุ่งยากเอาเปล่าๆนะ ถ้าอยู่ๆเราไปเตะเขาออกจากค่ายฝึก แต่ไม่ต้องห่วงคุณซ่ง ผมได้สั่งให้ลั่วเชงทำอาหารทุกวัน ผมจะไม่สอนอะไรแม้แต่อย่างเดียวกับเขา ดังนั้นเมื่อเวลามาถึง <laughs> ฉันจะให้เขาตก แล้วก็ส่งเขากลับไปที่ป้อมปราการทางตะวันออก ต้องอย่างนี้สิ แต่ก่อนหน้านั้น ฉันต้องขอกระทืบมันก่อนละกัน ถ้าฉันจำไม่ผิด โปรแกรมการฝึก สามารถที่จะตายได้ เอ๊ะ จำนวนมันเท่าไหร่กันนะ คุณซ่ง ผมว่าไม่จำเป็นจะต้องทำถึงขนาดนั้นหรอก พ่อฉันบอกกับฉันมาเมื่อไม่กี่วันก่อนว่า เขาต้องการผู้ช่วย ครูฝึก คุณคิดว่าไงล่ะ อะแฮม ฉันลืมที่จะเตือนไอ้พวกนั้นไปซะสนิทเลย ชีวิตลั่วเชงมันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นที่นี่ ดังนั้น ฉันจะไม่ให้พวกมันก่อกวนเขาในเวลากลางคืน แกน่ะเป็นน้ำที่ขุ่นแล้ว ยังแกล้งที่จะทำเป็นใสอยู่อีก ครอบครัวของเราไม่ต้องการคนขี้ขลาดแบบแก คุณซ่ง คุณยังไม่ได้กินข้าวเย็นอีกเหรอ เรามีการฝึกยิงในตอนกลางคืนนะ การฝึกยิงเหรอ เยี่ยมยอด ครูฝึกเขาตอบตกลงมาแล้ว ฉันสามารถที่จะใช้อุปกรณ์ในโกดังได้เหมือนกัน ฉันจะบอกนายอีกรอบนะว่า สิ่งของในโกดังนี้จะถูกแจกจ่ายกันอย่างเท่าเทียม ดังนั้น หยุดคิดว่าจะอาศัยเส้นสายของนายมาหยิบเอาของในนี้ไปได้แล้ว ลั่วเชง ปัญหาระหว่างเรา ฉันจะเริ่มจัดการมันอย่างช้าๆ ครูฝึก ลั่วเชงมาที่นี่ โอ้ พี่น้อง ทุกคนอยู่ที่นี่งั้นเหรอ ทำไม รู้สึกหิวงั้นเหรอ โทษทีนะ ครูฝึกเขาไม่ได้รักษาสัญญา งั้นฉันเองก็เหมือนกัน ลั่วเชง ทำไมแกถึงไม่ได้ทำอาหารเอาไว้ นี่แกอยากทำให้พี่น้องในค่ายฝึกของแกอดอาหารตายหรือไง นี่ครูฝึก ไม่ต้องมาดูฉันต่อหน้าทุกคนเลยนะ ถ้าคุณถามว่าทำไมฉันถึงไม่ได้ทำอาหาร จริงๆแล้วคุณน่าจะรู้เหตุผลดีที่สุด ฮะ ไอ้หยาบคาย นี่คือวิธีที่แกคุยกับครูฝึกหรือไง ซ่งหยาง มึงอย่ามาเสือกหน่อยเลย มึงอยากจะสู้กับกูอีกทีงั้นเหรอ อะไรนะ เข้ามาสิวะ ฮึ ไอ้ขี้ขลาดเอ้ย พวกแกทั้งคู่หุบปากเดี๋ยวนี้ ดูเหมือนว่าแกต้องการลาออกจากการฝึกสินะ ลั่วเชง นั่นก็เพราะว่าคุณบังคับให้ผมลาออกไม่ใช่เหรอ พวกมันไม่ยอมให้ฉันฝึกแม้แต่นิดเดียว อยู่ที่นี่ต่อไปก็เป็นการเสียเวลาเปล่าๆ ฉันก็อยากจะรู้เหมือนกันว่า เขากล้าที่จะไล่ฉันออกหรือเปล่า ครูฝึกบอกว่าอยากให้ฉันทำอาหารสามมื้อ ก็ได้ฉันจัดให้ แต่สำหรับการฝึกยิง ฉันก็ควรที่จะฝึกได้เหมือนกัน ไม่อย่างนั้น ฉันก็ไม่มีทางเลือก นอกเสียจากจะกลับไปที่กรมทหาร แล้วรายงานเกี่ยวกับประสบการณ์ที่ได้จากที่นี่ จริงๆแล้ว ฉันก็ไม่ได้สนใจหรอกนะว่าฉันจะต้องฝึกซ้อมที่นี่หรือเปล่า แต่ว่ามัน มันเป็นคำสั่งของกรมทหารอีกทีนะ เฮ้ยเฮ้ย ไอ้นี่พื้นพื้นหลังมันไม่ธรรมดานะเว้ย ไอ้ลั่วเชง มันไปมีเส้นสายอยู่ในกรมทหารได้ยังไงกัน ใครบอกว่าแกไม่สามารถที่จะฝึกยิงได้ วันนี้เราจะฝึกยิงกันแบบธรรมดา และในอีกสามวันต่อจากนี้ เราจะยิงเป้าที่รูปร่างคล้ายมนุษย์ อุปกรณ์การยิงจะถูกแจกจ่ายไปให้ทุกๆคน นี่ลั่วเชง แกให้พี่น้องทุกคนในค่ายฝึกอดอาหารเพียงเพื่อเรื่องแค่นี้อย่างนั้นเหรอ ครูฝึกครับ ผมคิดว่าผมเข้าใจบางอย่างผิดพลาดไป เรื่องแบบนี้จะไม่เกิดขึ้นอีก ไอเด็กน้อย อย่าทำแบบนี้อีกล่ะ ทำไมแกยังยืนอยู่ที่นี่อีก รีบไปหุงข้าวได้แล้ว ดูสิดู แม้แต่ครูฝึกยังไม่กล้าทำอะไรเขาเลย นี่มันน่าสนใจมาก ฝั่งหนึ่งก็เป็นลูกหลานของตระกูลซ่ง อีกฝั่งหนึ่งก็มีเส้นสายอยู่ในกรมทหาร ยังไงก็แล้วแต่ เราไม่ควรที่จะไปทำให้พวกเขาทั้งคู่โกรธ ณ ที่พักนางเอก ก๊อกก๊อกก๊อก คุณแม่เหรอ ฉันกำลังจะนอนแล้ว ถ้าแม่มีอะไรจะพูดด้วย รอพรุ่งนี้เช้าแล้วกัน ตึงตึงตึง เปิดประตูให้ฉันหน่อย น้องสาวที่น่ารักของเธอมาหาแล้ว ฮึม ฉันกำลังไปเปิดให้ รอแป๊บหนึ่ง ไม่ได้เจอกันนานเลยนะ เจ้าหญิงหิมะ นี่เธอได้ข้อมูลมาทั้งหมดหรือยัง เดี๋ยวก่อนสิหลันซุย เธอเรียกให้ฉันไปทำงานอย่างอื่น งั้นเธอก็ต้องจ่ายค่าจ้างมานะ คืนนี้เธอต้องนอนกับน้องสาวคนนี้ ณ บ้านตระกูลหลัน ฉันจะโยนเธอออกไปนอกห้องถ้าเธอยังไม่คุยเกี่ยวกับธุระอีก ทำไมพี่สาวโหดร้ายกับน้องสาวตัวเองได้ขนาดนี้เนี่ย ไม่แปลกใจเลย ที่คนอื่นๆเขาเรียกพี่ว่าพี่สาวหิมะน่ะ โอเค โอเค เธอชนะก็ได้ ฉันไม่ไปทำธุระแบบนี้ให้หรอกนะ ถ้ามันไม่ใช่คำขอร้องของพี่สาวฉันน่ะ ถ้ามันไม่ได้เกี่ยวกับตระกูลซ่งล่ะก็ ใช่ใช่ พี่ไม่อยากจะไปยุ่งกับตระกูลซ่งใช่ไหมล่ะ ที่มากกว่านั้น พี่ไม่อยากที่จะไปแต่งงานกับคนอื่นเพราะพ่อบังคับใช่ไหมล่ะ ในความคิดของฉัน พี่ควรที่จะแต่งงานเข้าไปในตระกูลซ่งแล้วจัดการตระกูลซ่งซะ วิธีนี้พี่จะได้เอาตระกูลซ่งมาเป็นของตัวเอง พี่ไม่เห็นจะต้องเสียอะไรเลยนี่นา โอ๊ย พูดอีกครั้งหนึ่งฉันจะฉีกปากเธอซะ โอเค โอเค ใจเย็นนะ มาคุยเรื่องที่จริงๆจังๆกันดีกว่า ที่พี่บอกให้ฉันไปเก็บรวบรวมข้อมูลมาน่ะ ไอ้ครูฝึกคนนั้นน่ะ มันอยู่ภายใต้การควบคุมของซ่งชีโบ แล้วก็สำหรับไอ้หนุ่มที่พี่ไปเจอมาน่ะ เขาเคยไปทะเลาะกับซ่งหยางมาแล้วครั้งหนึ่งในค่ายฝึก ดังนั้นครูฝึกก็เลยจัดการเขาอยู่ ไอ้เด็กของพี่น่ะ ตอนนี้มันทำแค่ทำอาหารไปวันๆ มันไม่เคยได้รับการฝึกอะไรเลย โกรธ พี่พี่พี่ใจเย็น มันไม่ใช่ว่าเขาไม่ได้ทำอะไรเลยนะ มีอยู่ครั้งหนึ่งที่เด็กของพี่ไปสร้างเรื่องเอาไว้ ทำให้ผู้คุมพูดอะไรไม่ออกต่อหน้าทหารฝึกทุกๆคน หลังจากนั้นครูฝึกก็ตกลงที่จะให้เขาร่วมฝึกในการยิงเป้า ฉันคิดว่าไอ้เด็กของพี่เนี่ยมันไม่ได้ง่ายที่จะไปจัดการเขาขนาดนั้นนะ ยิ้ม ว้าว ดูเหมือนว่าภูเขาน้ำแข็งเริ่มที่จะละลายแล้ว อย่าไปบอกเรื่องนี้กับคนอื่นล่ะ ไม่งั้นล่ะก็ อะไรนะ นี่พี่ขู่ฉันเพียงเพราะผู้ชายอย่างนั้นเหรอ นี่พี่จะทำลายสายสัมพันธ์ระหว่างเราอย่างนั้นเหรอ โอเค โอเค มาถึงเรื่องที่จริงจังกันดีกว่า พี่พูดก่อนหน้านี้ว่า ไอ้ขี้แพ้ซ่งคนนั้นมันไม่ได้รู้อะไรเกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างพี่กับไอ้เด็กของพี่ใช่ไหม แล้วไอ้เด็กของพี่เนี่ยมันก็ไม่ได้รู้อะไรเกี่ยวกับไอ้ขี้แพ้ซ่งคนนั้นใช่ไหม ข้อมูลเกี่ยวกับภารกิจมันได้ถูกปิดผนึกไปนานแล้ว ฉันคิดว่ามันเป็นความบังเอิญมากกว่าที่เขาสองคนมาพบกันระหว่างที่ฝึกซ้อม ฮ่าฮ่า เรื่องนี้มันน่าสนใจจริงๆ เออ ฉันหมายถึงยุ่งยากน่ะ นี่พี่ยังต้องการให้ฉันจับตาดูเขาอยู่ไหม อย่ามาสร้างปัญหาให้ฉันนะ ฉันจะจัดการที่เหลือเอง ตอนนี้เธอกลับกองทัพไปได้แล้ว พี่ อยู่ๆพี่จะไล่ให้ฉันกลับไปอย่างนี้ไม่ได้นะ ฮิฮิฮิพี่สาว พี่ พี่ ฉันขอโทษ ฉันขอโทษ มันจั๊กจี้อะ ว้าย ฉันจะฟ้องคุณปู่แน่ ว่าพี่รังแกฉันอีกแล้ว ไปเลยไป กลับห้องไปเลยไป ถ้าเธอไม่มีธุระอะไรแล้ว อ่า ทำไมกันล่ะ เราไม่ได้เจอกันตั้งนานแล้วนะ พี่ไม่อยากที่จะนอนกับน้องสาวตัวเองเหรอ ตึง นี่มันชักจะยุ่งยากซะแล้วสิ มันอันตรายเกินไปที่ลั่วเชงจะอยู่ที่นั่น ซ่งหยางจะต้องหาวิธีทำร้ายเขาแน่นอน ปี๊บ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  ว้าว น้องสาวฉัน ในที่สุดเธอก็จำเบอร์โทรของพี่ชายตัวเองได้สักที พี่เคยบอกว่าพี่ต้องการที่จะให้ฉันฝึกทหารให้ใช่ไหม ฉันมีเวลานะ แต่ว่า ฉันอยากที่จะฝึกทหารในค่ายฝึกน่ะ ทนอีกหน่อย นี่มันรอบสุดท้ายแล้ว ใครที่มาทีหลังจะต้องวิ่ง แบกของอีกสิบกิโลเมตร ลุกขึ้นมา ใครที่อ่อนแอไม่สมควรที่จะอยู่ที่นี่ ต้องสควอตห้าครั้ง ไหนจะต้องปีนข้ามกำแพงที่สูงอีก ดูเหมือนว่าการฝึกข้ามสิ่งกีดขวาง ของคอร์สการฝึกนี้จะเป็นสิ่งที่มีประโยชน์นะ ฉันต้องรีบทำข้าวเย็น ฉันจะได้มีเวลาพอที่จะได้มาทำการฝึกในตอนกลางคืน ทำงาน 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 ฉันจะจัดการเขาในคืนนี้ ถ้าอยู่ๆนายไปจัดการเขาเลย มันจะเป็นปัญหาตามมาได้ คุณซ่ง คุณอย่าสร้างปัญหาเพิ่มอีกเลย ไม่งั้นเรา ไม่ต้องห่วงครูฝึก ผมรู้ดีว่าผมกำลังทำอะไรอยู่ โอเค ครูฝึก ฉันก็ต้องกลับไปฝึกแล้วเหมือนกัน คุณซ่ง ครูฝึกเขาว่ายังไงบ้าง เราจะจัดการมันในคืนนี้ ฉันได้บอกครูฝึกเอาไว้แล้ว หลังจากจัดการเรื่องนี้เสร็จ เพื่อนของคุณซ่งต้องการที่จะได้รับการสนับสนุน แน่นอน มากับฉันที่เมืองหลวง แล้วฉันจะสนับสนุนนายเอง โอเค ถ้าอย่างนั้นเราจะทำมันในคืนนี้ ฮะ เขาไปไหน นี่มันเกิดอะไรขึ้น ลั่วเชงไม่ได้อยู่ที่นี่ ตึก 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 มีเสียงเท้าอยู่ข้างนอก หลบเร็ว อ่า ฮึบ หลังจากที่ข้ามกำแพงสูงนั่นมา การกระโดดข้ามหน้าต่างนั้นมันง่ายจริงๆ เอ๊ะ เอ๊ะ ใคร ใครกัน จบไปแล้วนะครับสำหรับพากย์ทุกอย่างที่ขวางหน้าตอนนี้ เพื่อนๆสามารถที่จะคอมเมนต์ แนะนำ และพูดคุยกันได้ด้านล่างเลยนะครับ และอย่าลืมไปติดตามพูดคุยกับพวกเราต่อกันได้ ในเพจ Facebook พากย์ทุกอย่างที่ขวางหน้ากันนะครับ